เมื่อมีคนถามว่าเด็กสี่คิงเรื้อนไหม งั้นดูแอดเป็นตัวอย่าง
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
เฮ้ยหมาเห่าอะไรวะ
อย่าอย่าตัวบ้าฮัลโหลอย่า
ไอ้เหี้ยขับรถโง่ๆอย่างนี้อย่าขับเลยว่ะ
อย่านะ อุ้ยอุ้ยจีนจีน
เออเออเออโกโก้กว่าโกโก้กว่ารถกูรถกู
เออพี่ทำอะไรเพื่อนผมเนี่ยพี่
รถกู รถกู วอโซนวัน มึงลงมาดิ ชน ไอเอ๋อไอเอ๋อลูกช้างเย็ด ลูกช้างเย็ดลูกช้างเย็ด อ๋อ มึงจะชนทำแปะอะไรวะแปดร้อยแม่งแค่ตังเสร็จตังว่ะแปดร้อยอ่ะ เอ้ย ไอ้เหี้ย
Nope.
เลิกเถอะครับพี่ผมว่าผมกลับตีนแล้วพี่ เลิกดิไอสัตว์รถเติมมึง ที่จะชนหาชนหาติ่งมึงเหรอไอ้ลูกช้างเย็ด
ลูกอย่างนี้ ชอบคำอ่ะ
บัมหาพ่อมึงเหรอ มึงลงมา ไม่ไหวกับมึงแล้วไอ้แก๊งสถุน กูมีพวกไอ้สัตว์เว้ย
เร็ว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 ตายหมด
อุ้ยแอดอุ้ยแอดตึงเกิน
โอ้แอดโอ้โหไอ้เหี้ยกูว่าฟันไม่ตายเกินไป
ใครใครด่าพ่อกูยอมรับมาเดี๋ยวกูแบนให้หมด
ไม่ใช่ผมครับ ไม่ใช่ผมครับพี่
ไม่ใช่ผมครับพี่
อ้าว
ปั๊มหาพ่อ
สุดท้ายนี้ก็ขอฝากเด็กๆทุกคนด้วยนะครับ อย่าลืมมาเล่น MTA Mahachon โฟร์ Kings นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงกิจกรรมนะครับ อาจจะมีเลื้อนเยอะหน่อยนะครับ ก็ปลด limit ให้เด็กๆในเซิร์ฟเวอร์ให้ได้เล่นกันเต็มที่นะครับ ไว้เจอกันในประเทศครับ สวัสดีครับ